ครับก็จุดเตาตอน 4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ ใกล้ความจริงแล้วนะครับใกล้จะคลายแก๊สแล้วนะครับ ระบบน้ำมันนะครับผม ของเรานะครับเตาใหญ่นะครับ รุ่น 8 กระสอบนะครับ ซึ่งสำหรับ ท่านที่สั่งจองนะครับ รุ่น 10 กระสอบนะครับ ที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ระบบ น้ำส้มควันไม้นะครับ ท่อแก๊สด้านนอกนะครับ ก็นะครับ ห้องเชื้อเพลิงสแตนเลสนะครับ ในราคานะครับ 30,000 นะครับ บาทนะครับ 30 ใบเทานะครับ ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ หลังวันที่ 26 27 นะครับ ก็จะได้จัดส่งให้ลูกค้า 2 ท่านแรกนะครับ สำหรับท่านที่สั่งเข้ามานะครับรีบๆนะครับ เพราะว่า ราคานี้นะครับ เรามารวมต้นทุนแล้วนะครับ มันตกไป 20,000 กว่านะครับ เกือบ 25,000 นะครับ เพราะว่ามันเป็นไส้สแตนเลสนะครับ เพราะนั้นครับรีบๆจองนะครับ ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่นะครับ สนใจนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ นี่ครับเราใช้ระบบน้ำมันนะครับผม